ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเพื่อนมาเพื่อนมาตั้งคู่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยกากไอ้ควายมองหลังหน่อยเกียวเกียวมองหลังหน่อยเป็นไหมเนี่ย
ตัวฟรีชุบตัวฟรีชุบตัวมือ
ไก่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  ลงเลยลงบนเนินเลยลงบนเนินเลยลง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 เลย มารวมกัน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 ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปดันขึ้นไประวังเนินเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนหน่อย เอาเพื่อน
ช่วยบ้านเดมดึง
เอาเพื่อนเดียวเพื่อนเดียว
เพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ชุบเลยชุบเลยหัวอะไรตัด
ชุบอยู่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 
เอาศพออก
ชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลยเอาศพออกไปเอาศพออกไปเฮ้ย
เอามัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งด่าตั้งสติตั้งสติไปเอาเพื่อนดันเข้าไปดันเข้าไปเพื่อนก่อนดันเข้าไปเพื่อนก่อนดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาศพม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 า ดันเพื่อนสติสติสติเอาศพเพื่อนมา เฮ้ยมึงเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อน
มึงโดนเอาเพื่อนโดนไปเห็นบ้าเฮ้ยเอาเพื่อนก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่มันจะเอาศพออกไอ้ควยเอ้ย เกิดแล้วกลับกลางไฟนะเกิดแล้วกลับกลางไฟนะเกิดแล้วกลับกลางไฟกลับเลยนะกลับเลยเดี๋ยวชุบให้กลับไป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 เติมกับเพื่อนนะกลับไปเติมกับเพื่อนกลับไปเติมกับเพื่อน
ได้
กลับไปเติมนะ ไหวนะเพื่อน เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนตามเลยตามเลยตามมาเพื่อนเลยตามมาเพื่อนเลย แกได้แกได้ยิงไว้ยิงไว้ สวยกลับมากลับนะกลับนะกูกลับนะกูกลับนะมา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  ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
กูตายกูตาย
เฮ้ยเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเพื่อนตายเห็นปะเฮ้ยกูโดนซ้ำนะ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 เพื่อนกูโดนซ้ำนะตรงนี้นะตรงนี้โดนซ้ำฟรีนะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยเอ้ยเพื่อนไอ้เหี้ย
เอาศพออกหน่อยพี่
เอาศพเพื่อนออกไปมึงเอาศพกันเพื่อนดิ
สวยเหี้ยมาดิ
เอาดิเพื่อนมาดิ
ไอ้เหี้ยชุบเออชุบแล้ว
ยิงหน่อยกลับไปเออยิงหน่อยกลับไปยิงหน่อย ลำไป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 สวย
กลางไฟไว้อยู่กลางไฟไว้อยู่ สวยกลางไฟไว้อยู่ไอ้ตามมาเพื่อนให้กูตามมาเพื่อนให้ ยิงกูทำคู่อะไรไอ้เด็กเป็ดฮะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย ชุบละกูไม่สนอ่ะกูรีแต่เพื่อนอ่ะ ชีวิตกูมีแค่เพื่อนเว้ยสวย
จะ
ชุบละกูชุบละกูชุบละเพื่อนมึงซ้ำดิกูชุบละกูชุบละ
ฟอร์ม
ทำไปทำไปทำไปเพื่อนกูกลับไปเติมกลางไฟนะกูกลับไปเติมกลางไฟมานี่มานี่อีกคนนึงเกิดมานี่เลย ไล่ดิมึงเอามีดล้วงนี่เออยิงไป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 ยิงกลางไฟเรื่อยๆนะยิงกลางไฟเรื่อยๆนะยิงกลางไฟเรื่อย
มาหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมันจะเพื่อนเราออกอ่ะ
ๆตรงไหนตรงไหน
ยิงให้ยิงปืนให้ยิงปืนให้
ลิงไก่ตาย
มาเพื่อนเราออกซ้ายมือ
ตั้งคู่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไอ้เหี้ยเสี่ยวเล่นปืนอย่างเสี่ยวเลยเด็กเป็ดไอ้เหี้ย
ขวาปืนฝั่งขวาปืนฝั่งขวานะ
อ่ะนะมึงถือศพนะมันตายแล้ว หันให้มึงอย่าให้มันเอาศพนะเอาศพออกเอาศพออกนะต้องเอาออกนะเพื่อน
ซ่อมรถซ่อมรถ
ต้องเอาออกต้องเอาออกยังไงก็ต้องเอาออกเอาออกให้ได้เอาออกให้ได้กูเล่นให้ตรงเนี้ยกูเล่นให้
ระวัง
ปืนมันแก้นะมึงระวังนะปืนมันอยู่ข้างบนนะปืนมันอยู่ข้างบนปืนมันอยู่ข้างบน
ต้องออกอีกฝั่งไปออกอีกฝั่งไปออกอีกฝั่งไปออกอีก
ไปออกไปฝั่งไปมึงวิ่งให้ได้วิ่งให้ได้มันได้แค่ศพเดียวอยู่แล้วเอ้ยมันซ้ำกูมันจะซ้ำกูมันจะซ้ำกูช่วยกูหน่อยดิ โอ้ยเหี้ยนี่แม่งมาซ้ำกูตลอดเลยเหี้ยเซนไอเด็กเป็ดไอ้เหี้ย โอ้ยควายไม่ได้เล่นเลย ไปยังไหวอยู่เพื่อน ฮะ ภาพไม่ตรงไอ้เหี้ยเอ้ยแก้ได้
เอาศพออกมาเอาศพออกมาเอาศพออก
แก้ได้โอ้โหเหี้ยรถสี่มาเอารถสี่เรานี่หว่า
เอาศพไปเอาศพไป
ตามหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ยกูตามให้ขนาดนี้แล้วศพไอ้เหี้ยแก้หน่อยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยเออ มันจะตัด AD กูชุบไปอย่างเยอะเลยเมื่อกี้ เหี้ยกูชุบไปอย่างเยอะเลยเมื่อกี้อ่ะ กูชุบไปอย่างเยอะเลยเอ้ยกูอยู่นี่สวย เฮ้ยกูอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ย หันหลังมามองกูหน่อยเพื่อน โอ้ยกูไล่เอาศพเพื่อนอย่างเยอะเลยเมื่อกี้มึงเห็นไหมคนดูไอ้เหี้ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อน กูอยู่นี่เอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยนี่ใครวะ ไม่มีเด้งไม่มีอะไรเลยเหี้ย กือดี XD มึงไหวเว้ย XD มึงไหวไอ้เหี้ยมึงไหว XD มึงไหว XD มึงไหวไอ้เหี้ย ทำให้มันรู้ดิไอ้เหี้ยกรากเอ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยแม่งไม่มีใครวนมาหากูเลยแล้วเราก็มาพบกันจนเจอปะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูอยู่นี่เพื่อนมานี่มานี่วนมาหากูหน่อยวนมาวนมา วนมาหน่อยเพื่อนวนมาหน่อย ไอ้เหี้ยวนมาหน่อย ไอ้เหี้ยวนมาหน่อยขอร้องละวนมาหน่อย วนมาหน่อยเพื่อนวนมาหน่อยวนมาหน่อยไอ้เหี้ยรู้มือหน่อยไอ้เหี้ยรู้มือหน่อยคนครบไหมพี่23 24คนอะ มันไม่ครบ เฮ้ยไม่มีใครเห็นกูจริงๆหรอ เฮ้ย หวยอดมันเลยเหี้ย หวยอุตส่าห์มัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 สวย สวย
ซี่โบ
สวย สวยเก่งมาก ไอ้สัส มึงมานี่ได้พวกเหี้ยมึงอยู่ไหนกันวะ เกียวเรามองหลังหน่อยเกียวเกียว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 มองหลังหน่อยเกียวมองอุ้ย
เอ้าพี่บาส
เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กลัวหนูกลัว เกียวมองหลังหน่อยนะเกียวทีหลังมองหลังหน่อยนะ เกียวมองหลังหน่อยเกียวมองหลังหน่อยนะทีหลังอะ
เอาศพมาขึ้นรถ
ไอ้ซอซอมาตรงนี้หน่อยซอซอ เกียวมึงไม่มองหลังเว้ยไอ้กรากไอ้เกียวไอ้เหี้ยมึงกรากจังไอ้เกียวไอ้เหี้ย
เอาศพให้ไป
มึงมาแล้วเพื่อนมาแล้วไอ้เกียวมึงกรากจัดเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฮีโร่ชัยมึงกากจังวะ ไอ้ควายมาเปิดตอนพวกกูเผลอไอ้เหี้ยอย่างกาก
ขึ้นรถมา
ได้แม่งอย่างกรากเลยไอ้เหี้ยไอ้ขนาดพวกกูเผลอได้เนี่ยมึงเอาพวกกูไม่ได้ไอ้เหี้ย นี่จะเตะศพกูกูก็อุ้มศพคืนดิจะเตะศพกูอุ้มศพดิโดนกูดิหัวไวกูทำก่อนมึงเป็นอีกไอ้โง่เตะศพ
แล้วเรามอปะนี่
หาย
เกินปะเกินปะ
เกิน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 ศพหายปะ
เอาจะไปลงตรงกลางไหมหรือว่า
เขามันเพียบอ่ะ ศพเขาอ่ะ
นี่นี่นี่
ศพมันอ่ะ
ผมให้มีกี่ศพพี่ศพเดียวใช่ไหม
ศพเดียวศพเดียวเดี๋ยวไปเอาอีกศพเอาทิ้ง
เล่นปืนข้างนอกให้อยู่
มาส่งมากองในไฟก็ได้ด้วยคืนแล้วอ่ะ
ไป
เอากลับมาในไฟอ่ะ
ข้างนอกมันอ่ะ
เฮียเล่นทีเผยยังแพ้ไอ้กรากไอ้กรว
ไปไหนก็แตกไปไหนก็แตกไอ้คุยไปไหนก็แตกไอ้โง่ไอ้
ไอ้กรวไอ้กรว ไอ้ควายกูตัวป่าฮิโรชิไอ้เหี้ย เพื่อนตายเอาไปไหนแล้ววะศพอ่ะเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย ชุบให้ชุบให้ อุ้ยเอดีแบบชุบเยอะจัด
เยี่ยหลุยรอดเยี่ยหลุยรอด
ไอ้หลุยรอดเหรอ
รถสีม่วงเออรถม่วงอะไรเจ๊มันเอ้ยข้างหลังชุบอยู่ไอ้บัสข้างหลังชุบอยู่บอกเพื่อนดิตะโกนบอกเพื่อนดิ
ตรงไหนเฮ้ยมันลีไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเอาปืนมาลีนะมันเอาปืนมาลีนะมาศพออกเอาศพออกเอาศพออก
ไม่มันดึงศพได้เหรอ
เอาศพออกเพื่อนเอาศพออกเอาศพออก
มันดึงศพ
มันไม่รู้เหรอวะว่ามันเอาขึ้นรถคาตีนไม่ได้อ่ะ
เออมึงเอาศพ
มันเต็มบบแล้วมันเต็มบบแล้ว
เอาศพขึ้นรถไม่ได้เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เต็มบบแล้ว
มึงเป็นไหมเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นไหมเนี่ย
ตัวฟรีชุบตัวฟรีชุบตัวเหมยควาย
ไอ้เหี้ยสันดานอย่างเหี้ยเลยสัตว์สันดานอย่างเหี้ยเลยสันดานเหี้ยจัดไอ้กูตายไปแล้ว
มันตายมันตาย
ถอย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 
สามสามสามมันเหลือแค่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
กู
ไอ้เหี้ยเลยไฟ
กูอ่ะเอ้ากู
สัตว์อยากแก้มากๆไอ้ควยอยากแก้มากๆแพ้เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ซ้ายซ้ายมีไม้คนนึงซ้ายอ่ะปืนล็อกให้หน่อย
บัฟไอ้สัตว์
ไอ้ควายครับโดนกูตามศพดีโง่ไอ้เหี้ยตามศพแบบมือโปร กูตามศพแบบมือโปรไอ้เหี้ยกากเอ้ยไอ้โง่โดนกูดิ
ที่มันปล้นได้เหรอวะมันจะปล้นไม่ได้ใช่หรอ
มันปล้นไม่ได้อะ
ไอ้ที่ story มันน่าปล้นได้ทุกกรณีนะเอาจริงๆแล้ว
มันขึ้นอยู่กับหมอตำรวจมึงเอาศพ
ขนาดมาตอนไม่พร้อมนะมาตอนเหนื่อย
ศพมารวมมาศพมารวม
ควยมาตอนเหนื่อยกูจะ
อย่างโง่เลยไอ้เหี้ยมาโมงไอ้สัตว์
ควายกำลังนั่งขี้อยู่เลยเหี้ยแม่งชิวๆเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยนั่งขี้อยู่เลยควายจ่ายไก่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 
บอกรวยแม่งบอกรวยไอ้เหี้ยรวยแต่ไม่มีสมองไอ้เหี้ยรวยเป็นรวยเลยวะไอ้
ควายโดนกูตัวป่าพี่โรชิตัวป่าพี่โรชิ
มีเงินเยอะแล้วไงมีเงินเยอะไอ้เหี้ยเก่งกูขยะ
อิสมีป้าป้าอิสมีโซจาบาโซจาบา
ไอ้ไก่
ไอ้เหี้ยไอ้ควายรวยนะไอ้เหี้ยควายขยะเลยควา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 ยเหี้ยไอ้โง่ไอ้เหี้ยไก่ใส่ควายมันยังอ่อนนี่ฟอร์มใส่หมวกเป็ดน่ารักมากมั้งไอ้ควายยังไม่มีคนเอาเลยฟอร์มใส่หมวกเป็ดน่ารักมากมั้งไอ้โง่ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยซุดมีปืนบวกสี่บอก
นี่ เนี่ยไหนมันบอกว่าแอคเนี่ยมันแอคว่ารวยวะรวยแต่ไม่มีสมองไอ้เหี้ยรวยเลยแต่ไม่มีสมอง
พี่ไฮไลท์อยู่ไหนพี่ไฮไลท์อยู่ไหน
ได้วะ
บอสจีบอสจี
พี่ไฮไลท์ครับ
อะไรได้วะ
พี่บอสจี
มันเริ่มไหลที่นี่มันเริ่มไหล
ไม่พี่ฟังนะถ้ามันขอที่มาใส่อ่ะมันเอาไปผูกคอตาย
ไอ้เกียวเกียวเกียวเนี่ยเกียวเนี่ยเกียวเนี่ยเกียวเอ้ยเกียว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 
ไอ้ควายไอ้เหี้ยตัวมึนเลยไอ้เหี้ยมึนด้วยควาย
บัสมาไหนพี่เด่นบัสพี่เด่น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 
ตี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 
มึงไม่ได้
สามสองสามสองสามสองเงียบเงียบ
เงียบเงียบ
ไอเอาศพเอาศพมันมานับดิมันถึง12ป่ะ
เออนับดินับดิถึงเปล่า
ถึง12ไม่นับไฟ
มันถือศพเพื่อนเราไปพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ได้ก็เดี๋ยวให้นั้นเลยตามกฎเลยตามกฎตามกฎ
อันนี้ห้าละอันนี้ห้าละแยกแยก
ไอ้ตรงกูขาดสามขาดสามขาดสาม
ไอ้เหี้ย มันอ่านกฎมาบ้างป่าวะไอ้เหี้ย
ไม่นับไฟนะครับ
ขาดขาดหนึ่ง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 
นี่คือไม่นับไฟนะครับ
ขาดหนึ่งมาหน่อย
สองใช่ป่ะ
คนอยู่ไม่ถึงคือไม่นับไฟนะครับขับหนีออกนอกไฟคือไม่นับนะ
ห้านะของกูห้าแล้ว
เป็นเป้าใช่ครับใช่
ไม่นำนะไม่นำนะ
เฮ้ยมึงอุ้มศพก่อนอุ้มศพรวมกองไอ้นี่ก่อนแยกห้าก่อนแยกห้าก่อน
ถือศพไปเลยคนละศพไอ้บัสใครไม่มีศพ
ที่หลอกกูก็ไม่เข้าให้กูสักทีนะไอ้
ไม่ก็ศพไอ้นี่ไงมึงถือศพแล้วถือห้าเลย
เหี้ย
ยืนเป็นกลุ่มอ่ะมีแค่
นี่ไงว่างสองเนี่ยมาหน่อย
เฮ้ยตรงนี้เนี่ยมึงถือศพตรงนี้หน่อยเดียวเนี่ยสองตัวเนี่ย
ห้า
นะ
ใครมือว่างมึงถือศพแล้วก็นับ
ฮัลโหลพี่มันถือศพตรงนี้หน่อยดีสองคนอ่ะ
11 11 11 11 11 11 11
ไม่นำนะไม่นำนะมึงได้ยินไหมมึงได้ยินไหมไม่นำนะไอ้ควายไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่สมองน้อยไอ้เหี้ยไอคิว800ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอคิว800ไม่ถึงหมื่น
ไอ้เหี้ยพวกกูไม่ได้เก่งหรอกพวกมึงไม่พร้อมเว้ยมึงจำไว้มึงไม่พร้อมมึงจำไว้
พี่แล้วมึงอยากด่ามึงด่ากันเลยเอาเลย
ไม่เอาไอ้เชี่ยกูผิดอะไรเนี่ยก็บอกว่าให้กูมาจิ้มเองอ่ะก็สะกิดมากูสะกิดไปแล้วกู
ทำทรงด่าแน่ดอกไอ้ปัญญาอ่อนเดี๋ยวจัดด่าคุยอะไรเหี้ยจริงจริงอ่ะโดนมันกูดิไม่ใช่ไอ้แกกูดิไอ้แก
พอก่อนเท้าเท้า
โอ้
แล้ว
พอ
เออ
โจฟังโจ
มันร้องไห้แล้ว
แกมันตกกระโปรงอ่ะไอ้เหี้ยแกมันโง่เกิน
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
12มันถึง12นะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมีแต่บอสหนีได้ทำไมลูกไล่มาอยู่ตรงนี้
ข้างบนอีกมาให้หมดไอ้ศพที่ซ่อนไว้
ส่งมากองไป
อยู่ผีอีกอ่ะพี่ผมไปเอาดิ
คุยจะแพ้แล้วหนีเฉยจะแพ้แล้วหนีเฉย
มันมีรถไฟฟ้ารอบนะรถไฟฟ้านั่งสี่รอด
ฟังนะมันไม่ได้หนีเฮียแต่มันตายหมดไอ้ขยะ
วันนี้นะครับ
ไม่ได้ยิงได้ไง
ฟังนะเว้ยเหี้ยนี่ไอ้นี่หนีเนี่ย กูเอาศพพวกมึงไปแอบไอ้โง่
วันนี้นะครับวันนี้นะครับจะมาสอนคนแก่เต้นแอโรบิกนะครับพวกเขาต่อไม่สมประกอบไอ้คุยไอ้เหี้ยมันจะมาสอนคนแก่นะครับไอ้โง่
มึงรอหมอแปดแล้วมึงค่อยจกโทรศัพท์จกอะไรมาให้หมดไปให้มันไม่ต้องมีรถอ่ะ
โอ้
ไอ้มึงไปซ่อมรถกันให้หมดดิ
ตำรวจ
เอารถมาใกล้หมดเลย
ให้หมดดีเซลรถให้หมดดีเซลรถให้หมดดิ
One two three let's go โอเคสตาร์ทาวเรามาช่วยกันดึงดาวจังหวะโจโจไอโตโตข้ามมันอย่างพาววันนี้ไม่กลับบ้านผมรู้สึกจะมึนเมาตำรวจจับกูใส่กงไม่อย่างเอาหมอฉีดยาเข็มยังไม่ต้องเบาช่วยกระทืบผมที่ไม่อยากดาวตอนนี้ผมอยากนอนลงไปป่าจูบกับพื้นนอนหลับยาวๆอ่ะนายกไม่เสกคงเสกของประเทศดีๆตามมันเลยไอ้น้องสภาพมันตำรวจ